อร่อยไหม
Viel Gemüse.
อย่า เขาบอกว่าผักเยอะ
Keine Fleisch.
สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตา กับตลาดนัดน้องมะค่าอีกแล้วค่ะ มาดูกัน วันนี้แดดดีอากาศดีมีอะไรให้วารุตามั่ง ช่วงนี้ฝนตกบ่อยวันนี้แดดดีวารุตาก็คิดว่าน่าจะคึกคักคึกคัก โหยเห็นร้านขายเสื้อผ้า แม่ค้าคงจะไม่ไว้วางใจฝนตกบ่อย มีอะไรมีอะไร มะนาวถุงละสิบบาทค่ะ ไส้กรอกอร่อยอร่อยสิบบาทสิบบาท
ยาติดมือ
ลุงมีอะไรวันนี้
มีผักฟางมีตามลืมเหลือมะระขี้นก
โบกตำลุง มีกะเพรา มีโหระพา มียอดอะไรนะ
ยอดฟักทอง
เอาไปกินยังไงอะลุง
ลวกจิ้มน้ำพริกไง ลวกจิ้มน้ำพริกแกงส้มผัดน้ำมันหอย
ลวกจิ้มน้ำพริก แล้วมันกินทั้งก้านแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
มันต้องลอกลอกเปลือกมันออก
อ๋อ ลวกก่อนแล้วถึงค่อยไปลวก อ๋อ ลุงเอายอดมะกอกมาฝากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขนุนสิบบาทค่ะ จะเอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริก
จะโรงเรียนที่เดียวกัน
อ๋อ ขนมสอดไส้ค่ะ เอ่อ ถุงละห้าบาท ทุกอย่างห้าบาท อันนี้ก็ลูกละห้าบาท ห้าบาท ห้าบาทค่ะ หูยน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้บรรยากาศแสนดี บรรยากาศแสนดี ใครๆก็อยากจะมาเดินกับตลาดนัดในวันนี้ค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใส อ้าวยายไปไหนกันเนี่ย สิบบาท สิบบาท สิบบาทของยาย นี่ร้านขายเสื้อผ้า ตัวละสิบบาทของวารุตาอยู่มุมนี้ ขอดูหน่อยจ้า ร้านขายเสื้อผ้าเราก็ต้องดูเสื้อผ้าค่ะ ดูไปดูมาได้มาอีกแล้วค่ะ ตัวละสิบบาท สองตัวยี่สิบบาทค่ะ วีละสิบห้าบาท ยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบเลยค่ะ เสื้อตัวละยี่สิบบาทนี่คืออีกเจ้าหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันค่ะว่ายี่สิบบาทเป็นอย่างไร ได้อีกแล้วค่ะยี่สิบบาท แม่ค้าบอกว่าสิบบาทสิบบาทสดจากไร่
สิบบาทค่ะสิบบาทสดๆจากไร่ค่ะ
อ๋ออันนี้ปะปนกันใช่ไหมเออเดี๋ยวเอาอันนี้กำหนึ่ง อันนี้ผักชีก็สิบบาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสิบบาททุกอย่างเลย
สิบบาทสิบบาทสดจากไร่ค่ะ ลดแลกแล้วก็แจกแล้วก็แถมด้วยค่ะ วันนี้วรุตาไม่รู้จะซื้ออะไรจริงๆเลยค่ะ
ไก่ถุงยี่สิบไปป๊อบาทเดียวค่ะ
ไม่รู้จะซื้ออะไรไม่รู้จะกินอะไร ไส้เค็มไส้หวานหมกไก่แกงหน่อไม้อย่างละยี่สิบยี่สิบ มากันเลยค่ะที่ ตลาดนัดหนองมะค่าบ้านเราเองค่ะ ร้านนี้ร้านมาใหม่ย้ำย้ำย้ำ จะกินอะไรดีเนาะ จะกินอะไรดีเนาะ
ตัวไหนดีคะ
เอา แบบนี้กับแบบนี้ต่างกันยังไงคะ
อันนี้มันผสมแป้งไปเลยตัวนี้ห่อผักจะได้จะได้รสชาติผักข้างในมากกว่า
อ๋ออย่างนั้นเอาแบบห่อผักค่ะ นี่เลยค่ะ
อันไหนคะ อันนี้นะคะ
เอาแบบที่ห่อผักอะค่ะ
เอาผักเนาะ มีหน่อไม้เผือกผักนะคะ อันนี้ผักล้วน อันนี้ไส้รวม
เอาเอาผักล้วนค่ะ
ค่ะสามสิบเนาะ
สามีบอกว่าอยากกินส้มตำอย่างนั้นซื้อขนมจีนไปให้กินคู่กับส้มตำแล้วก็เมื่อมีส้มตำก็ลืมไม่ได้นั่นก็คือมะเขือเทศค่ะ อยากกินส้มตำก็ต้องซื้อถั่ว ถั่วลิสงคั่วไปตำ ถั่วลิสงคั่วอยู่นี่ค่ะ ยี่สิบบาท เมื่อแฟนอยากกินส้มตำสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นคือถั่วลิสงคั่ววรุตาซื้อตัวนี้ไปหนึ่งถุงแล้วก็ผักกาดดองอีกหนึ่งถุงค่ะหัวไชเท้าหวานแม่ค้าทำเองเหรอ
ไม่ค่ะซื้อเขา
อ๋อซื้อเขามาขาย วรุตาเจอพริกไทยสิบบาท โอ้ยน่ากินอ่ะ ของร้อนๆแบบชอบร้อนๆแบบนี้ เอาไปคั่วเอาไปแกงคั่วเนาะอร่อยอร่อยค่ะมีขมิ้นด้วยนะคะร้านนี้ถุงละสิบบาทสิบบาทพริกยี่สิบบาทส่วนแบบนี้ก็คือแค่สิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ผักบ้านเราก็มีความหลากหลายนะคะอยากซื้อตัวไหนอยากจะกินตัวไหนก็มีให้เลือกซื้อกันได้หมดเลยค่ะ อุ้ยร้านนี้หวานหวานหวานเลยจ้า สามถุงห้าสิบบาท ส่วนมุมนี้นะคะ ถุงละยี่สิบยี่สิบสามกล่องห้าสิบ เมื่อคิดอยากจะทำส้มตำลืมไม่ได้นั่นก็คือมะนาว มาซื้อมะนาวของยายถุงละสิบบาทค่ะ โอ้ยพริกสิบบาทสิบบาทน่ารักมากๆเลยค่ะ ไส้กรอกหมูวุ้นเส้นชุบแป้งทอดคู่ละยี่สิบห้าบาทหูน่าทานมากๆเลยอ่ะ อืม อร่อยครับอืมยี่สิบห้าบาทสองอันค่ะ มาซื้อขนมของลุงสอดไส้ห้าบาท ดูเหมือนง่ายนะแต่วรุตาทำไม่ได้อ่ะ
แป้งดีมาก
โอ้ น่ารักมากค่ะ
แป้งดีมาก
ขาวเกลียบปากหม้อใสเน้นๆสดใหม่ทุกวันกล่องละสามสิบบาทค่ะ บรรยากาศตลาดนัดบ้านเราค่ะไก่อบโอ่ง โอ้โห ลุงใจดีให้ดูในโอ่งเลยค่ะนี่ อบโอ่งนี่ดีดีคือวรุตาชอบคือไม่ต้องแบบเปลืองน้ำมันไม่ต้องใช้น้ำมันเราใช้แค่ความร้อนกินแล้วยังไงก็ไม่อ้วน
ใช่
อุ้ยชอบมากๆเลยค่ะโอ้โหแล้วข้างในนี่นะคะคือเตาอังโลพร้อมกับถ่าน สุดยอดมากๆเลยค่ะแล้วที่สำคัญปลาเผาตัวละหนึ่งร้อยหกสิบบาทใช่ไหมคะ
ครับ ปลาดุกหกสิบบาทอันนี้ร้อยหกสิบ
ปลาดุกหกสิบ
ใช่
อ๋อ
อันนี้ร้อยหกสิบ
อ๋อปลาเผาตัวร้อยหกสิบบาทปลาดุกหกสิบบาทเองค่ะตัวเบลอเบลอเลยเผากันสดๆเผากันแบบจัดๆกันไปเลยค่ะ ของวรุตาเต็ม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 บรรยากาศตลาดนัดบ้านเราค่ะท่ามกลางบรรยากาศดีดีแบบนี้ก็คึกคักคึกคักค่ะ มุมนู้นก็จะเป็นวัดหนองมะข้าววันนี้จะเป็นวันทอดกฐินมีงาน คือแล้วข้างในอ่ะร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยค่ะวรุตาอยากแวะจังเลย อดใจไม่ไหวมาเที่ยวงานวัดหนองมะค่ากันค่ะ โอ้โหได้ยินเสียงฮึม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  ช้อปปิ้งเสร็จก็ตามต่อมานี่เลย หุยร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีจุดให้เด็กระบายสีมุมนี้มีของเล่นเด็ก ร้านค้าเยอะมากเลยค่ะ นี่ลูกชิ้นทอด นู่นก็ปลาหมึกย่างนายต้นลูกชิ้นย่าง ร้านนู้นก็ไส้กรอก ร้านนู้นก็ปลาหมึกย่างมหาชัย กล่องละยี่สิบบาทลูกตาลมีขายน้ำมีขาย สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอร้านบาร์บีคิวน้องโมจิที่ งานวัดหนองมะค่าขอให้น้องขายดีขายดีค่ะ และทุกๆร้านขอให้ขายดีขายดีนะคะ ลิเก อ่านว่าโรราโต้หรือเปล่าสิมานครวรุตาได้ยินข่าวว่า เป็นลิเกที่ ไอของชาวโคราช แล้วชาวหนองมะค่าเชิญชอบมาก และก็ วงนี้นะคะ มีมาตั้งแต่น้องโมจิที่ขายบาร์บีคิวนะคะ ตั้งแต่เด็กเขาบอกว่ายาวนานมากๆ สามารถติดต่องานได้หมายเลขนี้เลยนะคะ ตามนี้เลย ก็เป็นเรื่องที่ น่ายินดีสำหรับแม่ค้าสำหรับผู้ชมที่ชื่นชอบลิเกด้วยนะคะ มีบางท่านก็เริ่มจองที่หน้าจอกันแล้วเรียบร้อยค่ะ ใครอยากดูใกล้ชิดกับลิเกกับนักแสดงก็ต้องมาแบบหัววันแบบนี้ละค่ะ จะได้อยู่แถวหน้าเลย ได้มาดูแล้วก็ชื่นใจแล้วค่ะ บรรยากาศบ้านเรา มีทดสอบฝีมือด้วยนะคะสามลูกยี่สิบส่วนมุมนี้ก็เช่นเดียวกันสามลูกยี่สิบบาททดสอบฝีมือ มุมนี้จะเป็นอบต มุมนี้จะเป็นรพสตที่วรุตามาช่วยจัดยา แล้วก็มุมนี้ก็เซเว่นอีเลฟเว่นมุมนู้นจะเป็นโรงเรียนอนุบาล มุมนู้นที่ติดกันก็จะเป็นโรงเรียนหนองมะค่าค่ะ ได้รู้ได้เห็นเรียบร้อยแล้วค่ะ กลับบ้านกันค่ะ กลับถึงบ้านเรียบร้อยได้เห็นโรงลิเกชื่นใจค่ะ ขนุนสิบบาทสี่ชิ้นสิบบาท มีลูกแบบปอกเองด้วยนะคะ แต่วรุตาไม่เอาปอกเองไม่ไหวยางมันเยอะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นผักชีกับต้นต้นหอมสิบบาท ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ แม่ค้าบอกว่าเจ้าของสวนมาขายเองลดแลกแจกแถม อันนี้เป็นยอดฟักทอง อันนี้ก็คือสิบบาท อ่าปอกออกแล้วก็ไปลวกจิ้มน้ำพริก มะเขือเทศยี่สิบ มะอึกสิบบาท สามีชอบมะอึกเราก็จะทำน้ำพริกมะอึกกินกันอีกค่ะ ส่วนลุงที่วรุตาไปซื้อมะอึกกับขนุนนี่นะคะ แกรู้ว่าวรุตาชอบยอดมะกอกก็เลยซื้อมาไอ้ไม่ใช่เก็บมาฝากทุกทีเลยค่ะ ขอบคุณคุณลุงมากๆเลยนะคะ ตามมาด้วยขนมสอดไส้อันละห้าบาทซื้อมาสองอันสิบบาท ผักกาดดองถุงละยี่สิบห้าบาทก็ใหญ่เยอะน่าจะประมาณอยู่ประมาณอยู่ที่หนึ่งกิโลนะคะ ตามมาด้วย ถั่วแฟนบอกเธอฉันอยากกินส้มตำช่วยตำให้ฉันกินหน่อยวรุตาก็เลยซื้อถั่วมาจะได้ตำใส่ แล้วก็นี่เป็นหัวไชเท้าหวานถุงละยี่สิบห้าบาท มะนาวของยายสิบบาท ขนมจีนของคุณลุงอีกสิบห้าบาท อยากกินขนมกุ้ยช่ายก็เลยซื้อมาเป็นกุ้ยช่ายผัก เขาขายชิ้นละห้าบาท ร้อนๆนะอร่อยจังเลยขอวรุตาชิมนิดนึง อันนี้เป็นใบกุ้ยช่าย อืม หอมกุ้ยช่ายมากเลย น้ำจิ้ม อืม น่ากินมากเลยค่ะ ขนาดกินแบบไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยแล้วอะ อืมทั้งมันทั้งแป้ง อืม ยามเย็น อืม อร่อย แล้วก็ สิ่งสุดท้ายถ้าไปตลาดนัด นี้เลย ซื้อเสื้อร้านแรกมาสองตัวตัวละสิบบาท แล้วไปเจอร้านอีกร้านหนึ่งขายตัวละยี่สิบก็เลยซื้อมาอีก ตัวนี้ เห็นนานมากแล้วอะ แต่ไม่เคยคิดจะซื้อมาใส่สักที แต่พอดูไปดูมาเออจะเอาไว้ใส่ เอ่อกับผ้าถุงไปวัดอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเข้ากันแล้วสีเขาก็แบบ เนาะเราใส่แล้วรุตาแบบรู้สึกแบบตัวเองอะหวานขึ้นมาเยอะเลยอะ แต่มันมีระบายเยอะ แต่ไม่เป็นไร และอีกตัวเนี้ย คือมันมีโมเมนต์ จะใส่ไปเทศกาลกินเบียร์ที่เขาใหญ่ แบบนี้เลยแบบอินเดียแดงเลยดิ้ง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 อย่างนี้เลยนุ่งใส่คู่กับกางเกงยีนก็คงจะเท่ไม่เบา ใส่กับรองเท้าบูทอะไรอย่างเงี้ย วารุตา งานนี้ ไปกินเบียร์เมาเบียร์พร้อมกับเสื้อแบบสไตล์แบบนี้เลย อันนี้ก็สิบบาทค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เจออีกเจ้าหนึ่งก็เป็นชุดแบบ กระโปรงยาวเนาะ สิบบาท เอ้ยไม่ใช่ไอตัวนี้ยี่สิบก็มาซื้อไว้ใส่บางทีเผื่อตัวเองแบบอยากใส่แบบลำลองอะไรอย่างเงี้ยก็ยี่สิบบาทวันนี้สำหรับเสื้อผ้าก็ สี่สิบบาท เดี๋ยวไปลองกันข้างบนกันเลยค่ะ สามีลองกินกุ้ยช่ายครั้งแรก เป็นไง อร่อยไหม อร่อยบอ อร่อยไหม
Viel Gemüse.
อย่า เขาบอกว่าผักเยอะ
Keine Fleisch.
<laughs> ไม่มีเนื้อสัตว์แล้วเหรอเธอ มีแต่ผัก อร่อยไหม
Mhm.
อร่อยนะ
Ahoi. Ja.
อร่อย อร่อยมากๆเลยนะ
Mhm, ahoi. Ja.
อืม ครั้งแรกที่กินกุ้ยช่าย Erste Mal für dich นะ
Ja.
อืม und
Mit scharf so.
lecker
Schmeckt gut.
อืม อืม
Mhm.
กินใหญ่ กินใหญ่ บอกว่าอร่อย กินเลยกุ้ยช่าย กุ้ยช่าย
Was ist er denn?
กุ้ยช่าย
Ach ja.
Mehl und Gemüse.
Das habe ich mal gemacht.
Ja. อร่อย อร่อยจ้า ชุดแรกมาแล้วค่ะ เป็นเดรสสีเทา คอปกด้านหน้าแขนกุดแบบนี้ ก็สามารถใส่ลำลองอยู่กับบ้านหรือว่าจะไป เดินตลาดนัดก็ได้นะคะชุดนี้ ก็เนื้อผ้าเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบ ลื่นซักแล้วก็ไม่ต้องรีดก็ถือว่าสบายดี แล้วก็ คือพอดีกับตัวของวารุตาเลยค่ะ คือมันแบบ พอดีตัวพอดี แล้วก็เอรักแร้นี่ก็คือพอดีเลยค่ะ ไม่ได้เว้าได้อะไรมากมาย ก็ถือว่าโอเคค่ะ ยี่สิบบาท ตัวที่สองมาแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นแบบริ้ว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 แบบนี้ ตัวนี้ตัวละสิบบาท ตั้งใจว่าจะใส่ไปเทศกาลกินเบียร์ กางเกงเอวต่ำ กางเกงขาบาน ก็ถือว่าโอเคนะคะ สีเขาก็สวยน่ารักดี สิบบาท วรุตาก็ใส่ได้พอดี ส่วนตัวนี้ คืออาลูอาลามาก มีแขน มีปีก อื้อหื นุ่งกับผ้าถุงนี่แบบ เตรียมบินได้เลยค่ะเนี่ย คือแบบ คือสีเขาสวยนะคะ แต่มันมีความรู้สึกแบบ มันเยอะไปอ่ะ ความจริงแล้วไอ้แขนตรงนี้ก็ไม่น่าที่จะมีอะไร มีแค่เพราะข้างหน้าก็พออะไรเงี้ย คือมันเยอะมากอ่ะ แล้วเนื้อผ้าค่อนข้างที่จะแบบใส่แล้วร้อนแล้วรู้สึกแบบ มันจะคันนิดหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ย สำหรับตัวนี้ คือ มันก็ได้อยู่นะ แต่ว่ามันเยอะไปอ่ะ ก็ บางครั้งเราดูจากร้านแล้วเราก็มาลองที่บ้าน หรือบางครั้งการดูจากร้านมันอาจจะ ดูถูกแล้วก็อาจจะดูผิดได้เหมือนอย่างวันนี้ จริงๆมันก็ใส่ได้ไหม มันก็ใส่ได้ แต่ว่ารู้ใจรู้สึกแบบ เหมือนมันปีกมันเยอะเกินไป ก็สำหรับคลิปตลาดนัดในวันนี้ก็ เป็นแหล่งชุมชน เป็นแหล่งขายของชุมชนที่อยู่มุมนี้ ก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ มีตลาดนัดอยู่ใกล้ๆ ก็ลองไปหาซื้อดูกันนะคะ เมื่อเราไปช่วยชุมชน ชุมชนก็กลับมาช่วยเรา ก็จะทำให้ชุมชนของเรานั้นน่าอยู่ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย